เป็นโศลกธรรมของพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ปีไหนจําไม่ได้ หลายปีมาแล้วเนาะ เผลอ เผลอหมายถึงอะไร ลืมตัว ไม่รู้ตัวเนาะ แล้วมันเผลอที่ไหน เผลอที่ใจเหรอ ใจคืออะไร ก็ต้องบอกว่าใจก็คือจิตเรานี่แน่เนาะ ใช้แทนคำว่าจิต วิญญาณ คำว่าใจนี้ ใจนี่เป็นภาษาคนนะ ภาษาไทย เนาะ เอามาใช้ เอามาใช้กับภาษาธรรมเนี่ย รู้สึกว่า เออ มันก็ เออ เราก็เข้าใจกันดีเนาะ สำหรับนักปฏิบัติธรรม นะ จิตกับใจบางทีเราก็ใช้คู่กันนะ จิตใจในภาษาคนน่ะนะ ใช่ไหม แต่ถ้าภาษาธรรมจริงๆเราก็ใช้จิตวิญญาณ แต่ถ้ามาเป็นภาษาคนภาษาไทยก็ใช้จิตใจ นะ เพราะฉะนั้นโศลกธรรมของครูก็คือนี่แหละเรื่องของจิต คำว่าเผลอก็คือ เขาบอกว่า เราขาดสติ เราหลงลืม ไหม เออ แล้วมันลืมที่ไหน มันก็ลืมที่ใจที่จิตเราเนี่ยเนาะ